The Mismatch หรือการจับคู่ที่ไม่สมดุล เป็นการพาดหัวของนิตยสาร Sport Illustrated ในศึกระหว่าง Muhammad Ali กับจอห์นนี่ลิสตัน ศึกที่ไม่มีใครคิดว่าอาลีจะชนะได้ คลาซิสเคลย์เป็นชื่อเดิมในวัยเด็กของ Muhammad Ali เขาใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองหลุยส์วิลล์รัฐเคนทักกี้สหรัฐอเมริกา ในตอนที่เขาอายุได้ 12 ปี จักรยานสีแดงคันโปรดของเขาก็ถูกขโมยไป เคลย์ต้องการจะแจ้งตำรวจกับเรื่องนี้ทำให้เขาได้บังเอิญพบกับเจ้าหน้าที่โจมาติน ที่มีอาชีพเสริมเป็นโค้ชมวยสากลสมัครเล่น โจมาตินก็ได้บอกชักชวนเคลย์ในตอนนั้นให้มาเรียนมวย จะได้ปกป้องสิ่งที่เขารัก คลาซิสเคลย์ไม่รอช้าครับ เขารีบคว้าโอกาสนั้นไว้ จนกลายเป็นจุดเริ่มต้นของอาชีพมวยของเขา ในช่วงแรกของอาชีพ เคลย์เริ่มชกในฐานะมือสมัครเล่น และเขาทุ่มเทให้กับการซ้อมเป็นอย่างหนัก เขามาซ้อมเป็นคนแรกและมักกลับเป็นคนสุดท้ายเสมอ เขาเดินหน้าชกมวยสากลสมัครเล่นรุ่นฟลายเฮฟวีเวท เขาประสบความสำเร็จในรัฐเคนทักกี้และกวาดแชมป์มาอย่างมากมาย ในปี 1960 สหรัฐได้เลือกตัวเขาให้ติดทีมชาติในการแข่งขันโอลิมปิกฤดูร้อนที่กรุงโรมประเทศอิตาลี เคลย์ในวัย 18 ปีทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เขาได้รับเหรียญทองในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทในโอลิมปิกปีนั้น ตอนนั้นก็เรียกได้ว่าเคลย์ประสบความสำเร็จในอาชีพแล้ว แต่มันยังไม่พอสำหรับเขา เพราะมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากกว่านั้น นั่นก็คือแชมป์โลก เขาตัดสินใจเข้าสู่วงการมวยอาชีพ และกลายเป็นนักมวยที่โด่งดังอย่างรวดเร็ว จากสไตล์การชกที่ดุดัน นอกจากนั้นการพูดจายั่วยุข่มขวัญคู่ต่อสู้ก็เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของเขา เขามักจะคุยโวโอ้อวดว่าเขาน่ะเก่งเจ๋งกว่าใคร และเขาใช้สิ่งนี้แหละครับ สร้างจิตวิทยากับคู่แข่งก่อนชกเสมอ และอีกหนึ่งสิ่งที่เขามักชอบทำนั่นก็คือทายผลคู่ต่อสู้ ว่าคู่ต่อสู้ของเขาจะแพ้น็อกให้เขาในยกไหน ซึ่งฟังดูแล้วอาจจะดูโอ้อวดไปหน่อย แต่คลาซิสเคลย์ก็ทำให้มันเป็นจริงเกือบทุกครั้ง ชื่อเสียงของเขาโด่งดังขึ้นเรื่อยๆ และเขาก็ประสบความสำเร็จในอาชีพของเขามากขึ้นเรื่อยๆ จนมาถึงในปี 1964 เขาได้สร้างสถิติชนะต่อเนื่องถึง 19 ครั้ง โดยเป็นการน็อกมากกว่า 15 ครั้ง และบทพิสูจน์ของเส้นทางอาชีพนักมวยของเขาก็มาถึงกับการชิงแชมป์โลก ผู้ท้าชิงวัย 22 ปี คลาซิสเคลย์พบกับ จอห์นนี่ลิสตัน จอห์นนี่ลิสตันเป็นแชมป์โลกที่น่าเกรงขามมากในตอนนั้น เขาเป็นอดีตนักโทษที่ฝึกฝนมวยมาในเรือนจำ และอีกหนึ่งความน่าเกรงขามของเขาก็คือ เขาเอาชนะแชมป์เก่าอย่างฟลอยด์แพทติสันด้วยการน็อกในยกแรกถึง 2 ครั้ง จนได้ฉายาว่า The Big Bear ไอหมีใหญ่ สื่อมวลชนในตอนนั้นก็เทไปฝั่งเดียวกันหมดก็คือฝั่งลิสตัน ไม่มีใครคิดว่าเคลย์จะสามารถต่อกรกับลิสตันได้ หลายสำนักถึงคาดการณ์ว่าการชกจะจบลงในยกไหน บางสื่อแรงถึงขั้นอาจจะแพ้น็อกตั้งแต่ห้องแต่งตัวเลยก็ได้ ไม่มีใครคิดว่าเคลย์จะสู้ลิสตันได้เลย แต่ทางด้านของฝั่งคลาซิสเคลย์นะครับ ก็ยังทำสิ่งที่เขาถนัด นั่นก็คือสร้างสงครามประสาท เขาให้สัมภาษณ์กับสื่อหลาย ๆ สื่อว่าลิสตันน่ะมันน่าเกลียด ผมจะเป็นแชมป์โลก แชมป์โลกมันต้องรอมันผมนี่ ผมจะน็อกเขาในยกที่ 8 เพราะผมน่ะโคตรหล่อโคตรเจ๋งโคตรไวโคตรโหดโคตรอันตราย ผมน่ะพลิ้วไหวกับผีเสื้อต่อยหนักเหมือนผึ้ง ผมนี่แหละจะเขย่าโลกเว้ย และการให้สัมภาษณ์ในครั้งนั้นทำให้เขาได้ฉายาใหม่ว่า The Louisville Lips ไอ้ปากดีแห่งลุยส์วิลล์
Hello, everybody. I'm Steve Ellis here at ringside.
25 กุมภาพันธ์ 1964 เมืองไมอามี The Big Bear พบกับหลุยส์วิลลิฟ อัตราการพนันในตอนนั้นอยู่ที่ 8-1 อาจจะหมายความได้ว่าเคลย์เป็นรองอยู่ 8 เท่าเลยก็ว่าได้ ระฆังยกแรกดังขึ้นเหมือนว่าสงครามจิตวิทยาของเคลย์จะได้ผล ภาษากายของลิสตันในตอนนั้นเต็มไปด้วยท่าทีที่อยากจะสอนมวยไอเด็กปากดีจากเมืองลุยส์วิลล์ให้เข้าใจโลกหมัดมวย ลิสตันเดินหน้าลุกหนักเป็นฝ่ายปล่อยหมัดก่อน เขาปล่อยหมัดแล้วปล่อยหมัดเล่า แต่เป้าของลิสตันมีเพียงแค่ลม คลาซิสเคลย์โชว์ให้เห็นว่าเขาไม่ใช่แค่เด็กปากดีจากเมืองลุยส์วิลล์ เพราะการ footwork ของเขาช่างยอดเยี่ยมเหลือเกิน บนเวทีตอนนั้นเหมือนเคลย์กำลังไล่ลำและมีจอห์นนี่ลิสตันเป็นคนไล่ตาม แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะครับคลาซิสเคลย์ยังมีการปล่อยหมัดได้อย่างแม่นยำและหนักหน่วง ถึงขั้นที่สามารถชกพร้อมกับเต้นถอยหลังไปได้พร้อมกัน ผู้ชมตอนนั้นต่างตื่นเต้นกับสิ่งที่เกิดขึ้น ลิสตันไล่ตามการเคลื่อนไหวของเคลย์หมัดของลิสตันสัมผัสได้เพียงแค่ลม เคลย์โยกหลบซ้ายที ขวาที และปล่อยหมัดแย็บสวนกลับ การเคลื่อนไหวของเขาเหมือนกับผีเสื้อที่โบยบิน และหมัดของเขาต่อยหนักเหมือนผึ้ง ด้วยความยียวนนี้ลิสตันไล่ตามอย่างไม่ลดละ ด้วยความที่ต้องเป็นฝ่ายลุกและชกลมบ่อยครั้งมากเท่าไหร่ทำให้เรี่ยวแรงของเขาก็เริ่มจะหมดลง ลิสตันเริ่มช้าลง และก็เป็นฝ่ายของเคลย์ครับ ที่เร่งเครื่องออกหมัด footwork สลับกันไปสลับกันมาทำให้ลิสตันเองก็ดูเป็นฝ่ายเสียท่ามากขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งลิสตันต้องเป็นการไล่ตาม footwork ของเขา และการชกวืดหลายๆครั้งนะครับทำให้ลิสตันเริ่มมีการบาดเจ็บที่หัวไหล่ และโดนสวนกลับด้วยหมัดแย็บยิ่งทวีความเจ็บปวดเข้าไป เสียงระฆังจบยกที่ 6 ดังขึ้น ทำให้ทั้งสองแยกไปคนละฝั่ง หลังจากนั้นโลกของเฮฟวีเวทก็กำลังจะเปลี่ยนไป เพราะจอห์นนี่ลิสตันนั่งอยู่ตรงนั้นและไม่กลับมาทำให้คลาซิสเคลย์ได้เป็นแชมป์รุ่นเฮฟวีเวท และเขาก็ไม่ลืมสิ่งที่เขาถนัด เขาบอกกับชาวโลกว่า ผมน่ะยิ่งใหญ่ที่สุด ผมพูดแบบนั้นแม้ตอนที่ผมไม่รู้ตัวเองเลยซ้ำ และหลังจากนั้นโลกก็ได้รู้จักคลาซิสเคลย์ ไม่นานนักเขาก็เปลี่ยนศาสนาเป็นศาสนาอิสลาม และได้เปลี่ยนตัวเองเป็น Muhammad Ali
And I upset Sonny Liston. Probably one of the most beloved boxers of all time, defended his title 25 times in his 9 years as heavyweight champion.